สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดียามมื้อแลงครับผม มาเบิ่งเจ้าโกสุมนะครับขันโยนหอกระเซ้าบ่หันพี่น้อง ใส่ไว้หมดมือเลยนะครับ บ่มีนกไปเหยียบหรอกครับเดี๋ยวเบิ่งเพราะว่าหัวตะขันโยนไหม ขันนกเหยียบแล้วมันสิเงียบนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ใส่ไว้มันก็ดีกว่าบ้านเฮาหม้องหนึงครับพี่น้องมันมันปลอดภัยนะครับ บ่บ่ได้ห่วงเรื่องแล้วบ่ได้ห่วงเรื่องนกกดนะครับใส่ในเมือง ข้อดีก็ได้ นั่นครับ เจ้าโกสุม อยู่ในพะเนียดนั่นพี่น้อง นิ่งดีครับเมื่อเช้าลงมากันเอาก้อนเอาขึ้นกันนิ่งแล้ว จังน้อยบ่ครับจังเสียวลง หาเทีย หมานค้อนนอนคือเจ้าอ่าว่างเกี่ยวมื้อนั้น นะครับมาทันเอาลงดอกพี่น้องใส่ไปหั่นล่ะ ผมใส่ข้างขึ้นผมก็ใส่ดิพี่น้องนะครับ ให้นกได้ฝึก เอาเดี๋ยวจังน้อยจังมาเอาลงครับผม โอ้ยกระหยอนนกว่ามาไกลพี่น้อง <laughs> เห็นแล้วบ้านี้ กระหยอนกระหยอน มันมาปั่นแต่เลือโรงเรียนหมดครับ ครับพี่น้องเอาลงแล้วครับสำหรับ เจ้าโกสุมนะครับผมนกฝึกเฉลยสามตัว ขันดีขนาดพี่น้องขนาดแค่มือแรง ยังขันเสยอยู่ครับ เด็กหน่อยไปวนอยู่ ก็ปั่นจักรยานเหรียญนะครับ ว่าเป็นยังครับพี่น้องว่าท่านใดเฉลยกับว่าเป็นยังฝึกไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าโกสุม นกฝึกสองกุกห้อยนะครับโดนๆมีหอยนะครับ สำหรับเจ้าโกสุม นี่แหละครับที่ผมแบ่งมาราคาสิบห้าร้อยพี่น้อง ครับนกฝึก อันนี้เป็นเพิ่นลงคลิปตา ตาปีไก่นี่ครับเห็นค่าร่มดี ผมเคยว่นจีบถามซื้อเพิ่นอยู่นะครับเพิ่นว่าตอนนั้นติดจองนะครับมีน้องเพิ่นอยู่ทั้งเลยทั้งเกาหลีบ่ก็จองไว้นะครับสิไปพี่น้องเลี้ยงให้จังไดนี่ล่ะ นะครับสุดท้ายหลุดจองผมก็เลยขอแบ่งผีอุทัยมา มาตัดเอาออกจากพะเนียดแล้วมากินเยี่ยมหันพี่น้อง แต่ว่าไรเขาพะเนียดบ่ดินบ่ได้ครับนิ่งดีอยู่ ไรก็ไรง่ายแล้วช่วงนี้ บ่หันไรยากหลายผมว่าสิใส่กลับไปใส่กรงเก่าครับมันจังหน่อยหน่อย จังแลนเรียนรถ ครับประมาณนี้แหละพี่น้องแล้วมื้อจังเสียวเจ้าล่อกับเจ้าปีแก้วไปเรียนโรงเรียนครับ นกกำลังคือไล่ตีกันอ้อมฝ่ายอยู่มื้อนี้พอผมบ่ได้ใส่เป็นอาทิตย์กว่าแล้วครับอยู่โรงเรียนก็ได้ พอผมก็ใส่แต่อยู่แถวหอพัก บ่บ่ได้พายไปนำ มื้ออื่นสิเอาไปเดี๋ยวครับพี่น้อง แล้วเจ้าปีแก้วกับเจ้าล่อนี่แหละเบิ่งก่อนครับเบิ่งสถานการณ์ก่อน ครับผม แล้วที่ <coughs> ไปใส่กระหลอกเขานะครับในกรง จะพาพี่น้องไปเบิ่งครับผม นี่ครับพี่น้องกระหลอกเขาโม่ที่เตรียมไว้นะครับตะกี้ผมใส่เล็กซี่เจาะเล็กซี่หาบ่เห็นนะครับก็เลยไปซื้อ หัวแรง ที่เป็นไฟฟ้านะครับมามาใส่งานก็สิใส่ได้โดนอยู่พี่น้องก็ ใส่งานพอดีแล้วครับ นี่สำหรับกระหลอกเขาแบบบ้านๆพี่น้อง นี่ครับเป็นกรงเก่า ของเจ้าโกสุมครับนี่กรงม้านกผมมาเปลี่ยนค้อนหรอกกับมั่งข้างในออกหมดเลย พอดีเคลียร์ใส่ตันหมดพอดีพี่น้องสุดพอดีเลยใส่แล้วก็พอดีกัน นะครับ เคลียร์ใส่ตัน ตัดมาตะบานตั้งช่วง ช่วงวันที่สิบ เก้า สิบเก้ามกราคมบ่ เมื่อบานช่วงนั้นนะครับ เดี๋ยวมานำนี่ครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ที่ใส่เจ้าโกสุมได้คือเก่าพอละครับผม เบิ่งก่อนอาจจะกลับมาใส่กรงเก่าก็ได้ สำหรับเจ้าโกสุม ค้อน ค้อนสำนีพอดีครับพี่น้องนกได้เหยียบ กล้วยเป็นกากบาทกบาท ป้องประตูที่ทางผลนะครับ แนมไรกับไร ไรให้มันไต่น้ำค้อนไปออก ไปออกประตูเลยนะครับแนมไร สำหรับนกฝึก แต่สูตรพอบาทเพิ่นติเจาะประตูสองฝั่งให้ตรงกันพี่น้องเอามือสุก <laughs> ตัวใดมันไรยากกว่าเดี๋ยวมือจกข้างนี้ไล่ไล่ให้มันเข้าประตูข้างพุ่นแต่ว่าปัญหาคือมันสิลืมปิดครับประตูหลายป่อง วันนี้สร้างเขาจะสานแบบทรงซุ่มนะครับ สร้างโกสุม มาน้ำนกนะครับ เบิ่งจอมเบิ่งจอมเบิ่งหยังเขาเจ้าเฮ็ด เฮ็ดเกินกับซุ่มนะครับ จอมกง นี่ก็เอามานำนกเลยนะครับผมซื้อทั้งนกทั้งกรงเลย น้ำผิวไทย เอาประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับผม มือจังหวะกันไหมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ